ต๋ายบ่ต๋ายบ่ฮู้เนาะหอยเนาะ จะตายหรือเปล่าเนี่ย หอยเนี่ย เดี๋ยวแกะดู เผื่อมาบ้างไหม เผื่อหอย <laughs> โอ้ ตายก็มีนะเนี่ย คิดว่านะ ดูตัวมันหลุดเนี่ย เดี๋ยวเอาไปล้างก่อน ได้แล้ว ได้แล้วหอย 3 กิโล 3 กิโล โอ้ แก่นนี่นั่นน่ะ เต้าหอยโข่งนะ ไข่แง่ๆ เลยนี่ ต้องรีบแก๋งกิ๋น แก๋งทีละเกิ่ง <laughs> แก๋งทีละกิโลครึ่ง มานะเจ้า มาจูบหอย แก่นบ่หลงบ่หลัง